สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน กระสือในเมืองหลวง ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ณ จังหวัดหนึ่งแถบภาคอีสาน มีเด็กสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่กับยายสองคน เธอชื่อแก้ว ยายของเธอชื่อจัน ตอนแรกครอบครัวของแก้วก็อยู่กันพร้อมหน้า แต่ด้วยชาวบ้านนินทาว่ายายจันเป็นผีกระสือ จึงเป็นเหตุให้แม่และพ่อของแก้วหนีไปอยู่ที่อื่น โดยทิ้งแก้วให้อยู่กับยายจัน พวกเขาคิดว่าถ้าได้งานดีๆ พอมีเงินบ้าง จะมารับแก้วไปอยู่ด้วยกัน ถ้าพาไปตอนนี้เห็นทีต้องอดตายกันแน่ แล้วเวลาก็ผ่านไปจนแก้วเติบใหญ่ ตอนนี้แก้วอายุสิบห้าปีแล้ว ชาวบ้านคนอื่นๆก็พูดให้แก้วได้ยินอยู่เสมอว่ายายจันเป็นผีกระสือ แต่แก้วก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจ จนเวลาล่วงเลยแก้วอายุสิบแปดปี แก้วก็บอกกับยายจันว่าจะไปทำงานที่กรุงเทพ ยายจันก็ไม่ขัด แล้วแก้วก็เข้ามาหางานที่กรุงเทพ แก้วได้เข้าทำงานโรงงานแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว ก่อนแก้วจะเริ่มงาน เธอก็ได้เช่าห้องพักอยู่ไม่ไกลจากโรงงานมากนัก วันต่อมา แก้วก็ได้เริ่มทำงาน แล้วแก้วก็รู้จักกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันกับเธอสองคน ชื่อสิกับพา ทั้งสามพูดคุยกันถูกคอ ชอบไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ จนเวลาล่วงเลยหลายเดือน แก้วก็เขียนจดหมายหายายจันอยู่สม่ำเสมอ บางทีก็ส่งเงินกลับไปให้ยายอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง แก้วได้รับจดหมายจากคนในหมู่บ้าน ว่ายายจันป่วยหนัก แก้วจึงรีบลางานกลับบ้านทันที พอแก้วมาถึงบ้าน ก็เห็นว่าชาวบ้านสองสามคน นั่งเฝ้ายายจันอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ แก้วก็ยกมือไหว้ แล้วก็นั่งพูดคุยกัน ถามไถ่สาระสุขดิบกันจนกระทั่งตะวันใกล้ตกดิน ชาวบ้านก็ขอตัวกลับบ้าน เหลือเพียงยายจันกับแก้ว แล้วแก้วก็ทำกับข้าวกับปลากินกันกับยาย พอยายจันอิ่มแล้ว แก้วก็เอาน้ำให้ยายกิน ลักษณะขันน้ำเป็นขันใหญ่ แบบกินทีได้สองสามคน เมื่อยายจันกินเสร็จแล้วก็ยื่นให้แก้วกินต่อ แก้วก็รับมากิน ตอนที่แก้วกลืนน้ำลงไป เธอรู้สึกเย็นไปทั่วร่าง จากนั้นแก้วก็ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วก็มาเช็ดตัวให้ยาย แล้วพากันเข้านอน ตอนเช้ามาถึงแก้วตื่นขึ้นมาทำกับข้าวกับปลาแล้วเดินไปปลุกยาย แต่ยายจันตายไปแล้ว แก้วตกใจมาก วิ่งไปตามชาวบ้านคนอื่นๆมาดู แล้วชาวบ้านก็พากันจัดงานศพให้ยายจัน ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น เมื่อจัดงานศพยายจันเสร็จเรียบร้อย แก้วก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพต่อ พอเธอกลับมาทำงานที่กรุงเทพได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ แก้วก็ชอบฝันแปลกๆ แก้วชอบฝันว่าเธอลอยได้ แล้วได้จับนกจับหนูกิน พอไปทำงาน สีกับพาก็สังเกตเห็นว่าแก้วเปลี่ยนไป ข้าวปลาก็ไม่ค่อยกิน พอเลิกงานก็กลับห้องเลย ไม่ไปเดินตลาดเหมือนแต่ก่อน จนนานวันเข้าแก้วจึงรู้ว่าเธอไม่ได้ฝัน และเธอก็ชอบออกหากินแถวหลังโรงงานที่เธอทำ เพราะเป็นโรงงานแพ็คไก่สด จึงเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของเธอเลย กลางดึกวันหนึ่ง ชาติชายหนุ่มวัยยี่สิบปี ที่เป็นรปภที่โรงงานเดินตรวจตาตามปกติ ในขณะนั้นแก้วก็กำลังกินไก่ที่เขานำมาวางไว้เพื่อรอรถขยะ เก็บไปทิ้งตอนเช้า เพราะไก่พวกนั้นมันเสีย ในขณะที่ชาติเดินตรวจหลังโรงงาน หูก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรรื้อถุงไก่ที่เสียอยู่ จึงเดินเข้าไปดู ชาติก็เห็นเต็มตา กระสือ ชาติกำลังวิ่งหนี พี่ชาติ แก้วเรียก ทำให้ชาติหยุดแล้วหันกลับไปมอง จึงรู้ว่าเป็นแก้ว แก้วก็บอกกับชาติว่า แก้วไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกจ้ะ พูดแล้วเธอก็ร้องไห้ จนชายหนุ่มเริ่มเห็นใจ ชาติก็ปลอบแก้ว พูดคุยกันอยู่คู่หนึ่ง ชาติก็กลับไปเฝ้ายามต่อ แก้วก็ลอยตัวกลับห้องอย่างระมัดระวัง พอตอนเช้ามาถึง แก้วกับชาติก็พูดคุยกันมากขึ้น ด้วยแก้วเป็นคนที่หน้าตาสะสวย ชาติจึงเริ่มตกหลุมรักเธอ จนตอนนี้ผ่านไปหลายเดือน จนชาติไม่กลัวกับสิ่งที่แก้วเป็นแล้ว ชาติกับแก้วจึงตกลงย้ายไปอยู่ด้วยกัน จนเวลาผ่านไป แก้วเธอก็ได้ตั้งท้อง ต่อมาแก้วก็ได้คลอดลูก เธอได้ลูกสาว ชาติกับแก้วดีใจมาก ทั้งสองก็ช่วยกันเลี้ยงลูก ชาติบอกกับแก้วว่า ถ้าจะออกไปหากิน ก็ให้ลูกนอนหลับก่อน ไม่งั้นก็ซื้อของมาไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันเลย เวลาผ่านไปลูกสาวของพวกเขาเริ่มโต บวกกับชาติได้ยินเพื่อนรปภด้วยกัน คุยกันเรื่องกระสือ ว่าถ้ามีลูกสาวจะเป็นทายาทคนต่อไป วันนั้นชาติจึงไปซื้อไส้หมูมาหนึ่งกิโล แล้วใช้ยาเบื่อหนูคลุกให้เข้ากัน แล้วเอากลับไปที่บ้าน พอแก้วกลับมาชาติก็บอกกับแก้วว่า วันนี้พี่เตรียมอาหารไว้ให้แล้วนะ พอตกดึกแก้วก็เดินลงมาที่ครัว ถอดหัวแล้วจัดการกับไส้หมู เมื่อยาเบื่อหนูออกฤทธิ์ แก้วก็รีบพาหัวเข้าล่าง แล้วชาติก็เดินเข้ามา แล้วบอกกับแก้วว่า พี่รักแก้วนะ แต่พี่อยากให้ลูกสาวของเราใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ทั้งสองต่างก็ร้องไห้ แล้วแก้วก็สิ้นใจ ชาติก็นำร่างของแก้วกลับไปเผาที่บ้านเกิด หลังจากนั้นชาติกับลูกสาวก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ สำหรับตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ